หลังจากที่เรากด add เข้าไปนะคะ กรณีที่ประเทศที่สามารถเปิดซูเปอร์ได้นะ ก็มาดูตรงนี้เลย เปิด Super Chat นะคะ ดูซิว่าเขาจะมีให้เราไหม ในการเปิด Super Chat นะคะ อ่านให้ดีนะ ว่าเราสามารถที่จะเปิดได้ไหมนะคะ ขณะที่ช่องของเราเนี่ย เพิ่งจะผ่านสร้างรายได้ ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นเราอ่านข้อตกลงนะ ให้เราใส่ ชื่อช่องของ ชื่อของเรานะคะ ชื่อของเราชื่อนามสกุล ตัวนี้ก็ใส่ Gmail นะคะ แล้วตรงนี้ก็ใส่ Company ของเรา Company ของเราก็คือช่องของเรานั่นแหละค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ว่า I have read แล้วมันก็จะขึ้นปุ่มสีนี้ accept นะคะ ในการตั้ง Super Chat อ่ะ เดี๋ยว ทำกันก่อนนะคะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่า I read เนาะ หลังจากนั้นปุ่ม accept มันก็จะขึ้นมานะคะ การไปตั้งค่า Super ที่หลังบ้านนะ แล้วก็กด accept นะคะ พอเรากด accept เสร็จปุ่มตัวนี้มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ จะเห็นคำว่า Super Chat Super Sticker Super Thanks ก็กดตรงนี้เลยนะคะ เราเพิ่งได้รับอีเมลในการผ่านสร้างรายได้ เมื่อคืนนี้นะคะเราก็เลยลองมาทำการตั้งค่าซูเปอร์ว่าเขาจะเปิดให้เราไหม เราก็ทำการตั้งค่าเปิดเป็นปุ่มสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปว่า เขา เปิดซูเปอร์ให้เรานะคะ หลังจากที่เราผ่านสร้างรายได้เนาะในประเทศที่มีการ ให้ Super Chat Super Sticker แล้วก็ Super Thanks นะคะ แต่ว่าประเทศทางโซนเอเชียบางประเทศจะยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้เขาเปิดให้เรานะหลังจากนั้นนะคะ พอเราได้แล้ว เราก็ เช็คนะคะว่า เขามีอะไรเรามั่งนะคะ อันนี้ถ้าเราอยากเข้าไปอ่านเราก็เข้าไปอ่านได้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้กลับไปเช็คที่ช่องของเราว่า มันมีขึ้น Super Thanks Super Sticker มันมีขึ้นไหมนะคะ ก็ ขอยกตัวอย่างนะคะ อันนี้บ้านเราเนาะ เราจะไม่ดูโคที่บ้านเรานะคะทุกคน เพราะว่ามันใช้ Wi-Fi เส้นเดียวกันเนาะ อาจจะเห็นว่าเรามีโฆษณานะคะ เรามี Super Thanks ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ Super Sticker ต้องรอตอนที่ว่าเราไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปของเราเลย ดูที่คลิปของเรานะคะ เราจะตั้งเป็นบางตัวเท่านั้น ตั้งสร้างรายได้นะคะ เราไม่ได้ตั้งทุกตัวเนาะ โอเคค่ะ มาดูนะคะ ขึ้นไหมคะ คลิปของเราขึ้นแล้วนะคะ Super Thanks ขึ้นมาแล้วนะ Super Thanks ในช่องของเรา คลิปของเรา มันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ นั่นแสดงว่ามันใช้ได้ โอเคนะคะ เพิ่งผ่านสร้างรายได้ เมื่อกลางดึกนี้นะคะ ก็ไม่ได้ดูเนาะ ส่งมาตอนตี 3 ตี 4 นะคะ ก็วันนี้แหละเนาะ เช้าตรู่เลยเป็นข่าวดีนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Super Thanks ขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นะโฆษณาก็เข้าแล้ว ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนกันมาตลอด อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ